บทที่ 8 คุณครูพันธุ์ใหม่ ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ผมสอนที่เน็ตดีไซน์มาจนถึงเวลานี้นับได้ 30 กว่ารุ่นแล้วครับ สิ่งที่สอนในตอนนี้เป็นความรู้เดิม การสอนจึงกลายเป็นเรื่องง่าย และด้วยประสบการณ์ที่มากขึ้น ทำให้ผมสามารถจับหลักได้ว่าต้องคุยอย่างไรกับลูกศิษย์ที่อายุมาก หรือน้อยกว่าเราเช่น ถ้าเป็นเด็ก แบบอายุน้อยๆ เขาจะเป็นพวกชอบลองของ สมมุติเขาเพิ่งเล่นเกมออนไลน์ เขาก็จะมาถามผมว่า อาจารย์ทำเกมออนไลน์ได้ไหมสอนให้หน่อยสิ ส่วนคนที่อายุมากหรือเป็นผู้ใหญ่ เขามักจะรู้สึกว่าตัวเองเรียนตามไม่ทัน อาจารย์สอนแค่นี้ก็ได้นะ นี่มันยากเกินไป เดี๋ยวทำตามไม่ทัน กลายเป็นว่านักเรียนที่อายุน้อย ดูท่าทางไม่น่าจะเรียนรู้เรื่อง แต่ด้วยความที่เขามีความอยากสูง เขาจึงมักเรียกร้องให้ผมสอนโน้นสอนนี่สอนอะไรที่ยากๆ จึงทำให้เขาสามารถเรียนรู้ได้รวดเร็วกว่านักเรียนที่อายุมาก ที่ถึงแม้เขาจะมีความพร้อมในการเรียนรู้มากกว่าเด็ก แต่เพราะความกลัวว่าจะตามไม่ทัน เลยคอยแต่จะห้ามไม่ให้ผมสอนเยอะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คนใกล้ตัวอย่างแม่ของผม ท่านเคยไปอบรมเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ แต่จนถึงบัดนี้ท่านก็ยังใช้โปรแกรมอะไรไม่ค่อยเป็น ขนาดอีเมลก็ยังส่งไม่เป็นเลย ทั้งที่ท่านก็เคยเรียนมาหมดแล้ว สงสัยท่านคงกลัวคอมพิวเตอร์จะพัง เลยไม่กล้าคลิกโน่น คลิกนี่ ในขณะที่เด็กๆเขาจะไม่กลัวอะไรเลย ทำให้เขากล้าลองทำไปเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาที่ผมสอน ผมจึงมักจะบอกให้นักเรียนลองเล่นไปเถอะ ไม่ต้องกลัวว่าคอมพิวเตอร์จะพัง ถ้ามันพังก็ไม่เป็นไร ค่อยลงโปรแกรมใหม่ก็ได้ เพื่อให้เขามีความกล้าและสนุกที่จะเรียนรู้ได้เต็มที่ สาเหตุที่ทำให้ผมค่อนข้างมีจิตใจแบบที่คนเป็นครูบาอาจารย์เขามีกันนั้น นอกจากเหตุผลที่พ่อและแม่ของผมท่านเรียนมาทางด้านครุศาสตร์และเป็นครูด้วยกันทั้งคู่ จนส่งผลมาถึงตัวผมเหล่านั้น ผมยังมีอาจารย์ที่ปรึกษาตอนเรียนปริญญาโท ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมได้เป็นอาจารย์คงมีความสุขมาก อาจารย์ท่านนั้นเป็นคนที่มีความจำดีมาก จะเรียกว่าท่านเป็นคนเก่งสมองดีก็คงได้ และด้วยความสามารถในการจดจำเรื่องราวต่างๆได้มากมายของอาจารย์ เวลาท่านคุยกับผม ทำให้ผมมักตามความคิดท่านไม่ทัน เพื่อนๆที่เรียนรุ่นเดียวกับผมก็ไม่มีใครตามอาจารย์ทัน แต่ผมและเพื่อนๆต่างก็ทราบดีว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่อาจารย์แนะนำนั้นล้วนเป็นสิ่งดีกับชีวิตของพวกเราทั้งนั้น อย่างในช่วงที่ผมต้องทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาโท ถึงแม้ในทางเทคนิค แล้วผมต้องทำเองทั้งหมด แต่อาจารย์ก็ยังคอยแนะนำ คอยชี้ทางให้ว่าทำไมไม่เดินไปช่องนั้น ช่องนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก สิ่งเหล่านี้ที่ผมได้รับจากอาจารย์ ยิ่งทำให้ผมอยากเป็นอาจารย์มากขึ้นไปอีก อันที่จริงการได้สอนที่เน็ตดีไซน์สำหรับผมยังไม่ถือว่าตัวเองเป็นอาจารย์เต็มตัว กลับรู้สึกว่าผมเป็นแค่ผู้ที่มาสอนการใช้งานคอมพิวเตอร์ เป็นการสอนกระบวนการขั้นตอนแต่ยังไม่ใช่อาจารย์อย่างแท้จริง ในส่วนตัวแล้ว ผมอยากสอนในสิ่งที่ลงลึกไปกว่านี้ ลึกไปถึงเรื่องของศีลธรรม อยากสอนให้ลูกศิษย์รู้จักมองอะไรไกลๆ ไม่ใช่มองแต่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆ แค่ตรงหน้า อยากให้เขามองเห็นอนาคตของตัวเองว่าอีก 10 ปี หรือ 20 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญผมอยากสอนให้พวกเขารู้จักต่อรอง สาเหตุที่ผมอยากให้ลูกศิษย์รู้จักต่อรองนั้น เกิดจากประสบการณ์ของผมโดยตรง นั่นคือไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ถ้าหากเราอยากดำรงอยู่ให้ได้ เราต้องรู้จักต่อรอง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราก็อาจจะโดนกดลงไปเรื่อยๆ เช่นกันดังนั้นทุกครั้งที่สอนในคอร์สเกม ผมจะพยายามสอดแทรกเรื่องการต่อรองเอาไว้เสมอ เพราะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ทุกคนควรรู้ เช่น เรื่องเงินเดือน ถ้าไปทำงานในบริษัทหนึ่งแล้วได้เงินเดือนน้อย ก็ต้องรู้จักต่อรอง โดยพยายามโชว์จุดเด่นของตัวเอง เพื่อนำเสนอให้บริษัทอื่นพิจารณา ที่แนะนำอย่างนี้ก็เพราะอยากให้ลูกศิษย์ของผมมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ถูกเอาเปรียบทั้งนี้ เพราะตัวผมเองเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องนำหลักมองการไกล และการต่อรองมาช่วยเหมือนกัน ตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบปริญญาตรีมาหมาดๆกำลังไฟแรง รู้สึกกระตือรือร้นมาก เพราะเชื่อว่าการที่ผมได้ออกรายการโทรทัศน์ มีบทสัมภาษณ์ลงหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะไปสมัครงานที่ไหนต้องได้งานแน่ อีกอย่างด้วยเกรดเฉลี่ยประมาณ 2.9 ก็ไม่ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แล้วก็เป็นไปตามคาด บริษัทใหญ่อย่างปูนซีเมนต์ไทยติดต่อกลับมาให้ผมไปเป็นวิศวกร แต่เมื่อผมลองประเมินตัวเองโดยมองไปไกลๆแล้ว ผมก็ตัดสินเลือกที่จะเป็นครู เพราะในขณะนั้นผมมองเห็นอนาคตของตัวเองว่าผมไม่ใช่วิศวกรแน่ๆ ด้วยเหตุนี้ผมเลยตัดสินใจเรียนต่อปริญญาโท ซึ่งในระหว่างเรียนปริญญาโทนี้เอง ที่ผมออกอาการวอกแวกเกิดอยากทำงานประจำขึ้นมา จึงไปสมัครงานที่นิตยสารแมกกาตูน ซึ่งเมื่อเขาเห็นผลงานก็รับผมเข้าทำงานทันที แต่แล้วผมกลับฉุกคิดขึ้นว่าเราจะเป็นพนักงานประจำจริงๆ หรือผมเลยยกเลิกความคิดที่จะเป็นพนักงานประจำทันที อย่างไรก็ตามหลังจากเรียนจบปริญญาโท ผมก็ตัดสินใจไปสมัครเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาเหตุที่ผมเลือกมาสมัครที่มหาวิทยาลัยนี้ ก็เพราะความเชื่อส่วนตัว ในตอนแรกสุดผมมานั่งคิดว่าตัวเองจะเลือกเป็นอาจารย์ที่ไหนดีระหว่างมหาวิทยาลัยเอกชนกับมหาวิทยาลัยรัฐบาล เป็นอีกครั้งที่ผมใช้เหตุผลทางด้านธุรกิจมาพิจารณา ผมจึงเลือกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเอกชน เพราะได้รับเงินเดือนสูงกว่า และชื่อบางกอกยูนิเวอร์ซิตี้เป็นชื่อที่พอพูดปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยก็รู้ทันทีว่าอยู่ในประเทศไทย สมมุติว่าวันหนึ่งข้างหน้าผมอยากไปสอนที่ประเทศสิงคโปร์ เขาก็จะรู้ได้ทันทีว่าผมมาจากเมืองไทย ในที่สุดผมก็ได้เป็นอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมมัลติมีเดีย และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มหาวิทยาลัยกรุงเทพเมื่อได้เข้ามาสอนที่นี่ผมก็ไม่ผิดหวัง เพราะนักศึกษาบางคนเคยเรียนกับผมที่เน็ตดีไซน์มาแล้ว และวิชาที่สอนก็ถือว่าเป็นวิชาในฝันที่ผมชอบอยู่แล้ว นั่นคือวิชา Special Effect เพราะตอนเด็กๆผมชอบดูพวกยอดอุลตร้าแมน ไอ้มดแดง ไอ้มด X ซึ่งหนังเหล่านี้จะใช้ Special Effect เข้ามาช่วยอยู่แล้ว การสอนวิชานี้ก็เหมือนกับเราได้ย้อนเวลากลับไปในวัยเด็ก ข้อดีอีกอย่างก็คือผมสามารถสอนได้อย่างที่ใจตัวเองต้องการ เพราะการสอนในมหาวิทยาลัยนี้ให้อิสระค่อนข้างมาก และการที่รายวิชานี้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมมัลติมีเดีย และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นภาควิชาที่เพิ่งเปิดใหม่ มุ่งผลิตนักศึกษาออกไปสู่ตลาดงานภาพยนตร์ทั้งการทำโปรดักชันและการทำสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ และอื่นๆ ทำให้ผมต้องวางแผนหลักสูตรการเรียนการสอนในวิชานี้ด้วยตัวเองทั้งหมด หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าวิชาที่ผมสอนนั้นเป็นแบบไหน เป็นวิชาที่สอนเด็กให้วางระเบิดในการถ่ายหนังหรือเปล่า หรือว่าสอนให้เป็นสตันแมน ที่จริงแล้ววิชานี้มีรายละเอียดดังนี้ครับ วิชานี้ผมสอนทั้งส่วนที่เป็นทฤษฎีและปฏิบัติครับ ในครั้งแรกผมเตรียมตัวสอนโดยการหาภาพยนตร์ที่ใช้ Special Effect เยอะๆ อย่างซูเปอร์แมน ที่ผมได้ดูตั้งแต่ภาค 1-5 ทำให้ผมมองเห็นพัฒนาการของ Special Effect ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าภาคแรกๆนั้น Special Effect ยังไม่เนียน จนปัจจุบันที่มีการนำคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ สร้างเป็นแอนิเมชัน มีการนำคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาช่วย ทำให้ดูสมจริงมากขึ้น ส่วนวิธีการสอนของอาจารย์น้องใหม่อย่างผมนั้น อย่างที่บอกว่าผมจะสอนตามใจตัวเอง ดังนั้นผมชอบที่จะแนะนำหนังสือที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าให้นักศึกษาหามาอ่าน หรือไม่ก็แนะนำเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ทั้งนี้เนื่องจากผมไม่ชอบสอนด้วยการย่างสไลด์ให้นักศึกษาดูเพราะผมเคยเรียนด้วยวิธีการแบบนี้มาก่อน ย่อมรู้ดีว่าวิธีนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ซึ่งผมไม่ขอวิจารณ์ในที่นี้ แต่เมื่อมาถึงการเรียนการสอนในห้องเรียน ผมอยากให้ลูกศิษย์ได้รับความสนุกเกิดแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นแทนที่ผมจะยัดแต่เนื้อหา ผมก็ยัดแรงบันดาลใจ ยัดเป้าหมายให้กับพวกเขาด้วย โดยทำยังไงก็ได้ให้นักศึกษาทุกคนในห้องมีพื้นฐานที่ใกล้เคียงกัน เข้าใจความหมายของสิ่งที่ผมสอนในทิศทางเดียวกัน สาเหตุที่เลือกสอนอย่างนี้ มาจากประสบการณ์ของผมในการเรียนปริญญาโท ซึ่งผมได้ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ e-learning ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า สมมุติมีคนสองคนคุยกันเรื่องลิง คนหนึ่งอาจจะคิดถึงลิงกอริลลา ในขณะที่อีกคนหนึ่งคิดถึงลิงตัวเล็กๆ นั่นคือในหัวของเราคิดไม่ตรงกัน สำหรับผู้ที่สงสัยว่านักศึกษากล้าทำด้วยหรือตอบได้ว่าไม่ใช่ทุกคนหรอกครับ มีคนที่กล้าแต่งตัวตามโจทย์ที่ผมกำหนดแค่ 50-60% นอกนั้นคือคนที่ไม่กล้าทำ แต่ผมก็ไม่ตัดโอกาสของคนที่ไม่กล้านะครับ ผมเคยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องนี้กับอาจารย์หลายท่านต่างก็ได้รับตอบเหมือนกันว่า ถ้านักศึกษาไม่ปฏิบัติตามโจทย์ที่กำหนด ก็จะปรับไม่ให้คะแนน แต่ผมไม่อยากทำอย่างนั้นครับ เลยเลือกที่จะปรับตามนักศึกษามากกว่า โดยหาทางเลือกอื่นๆ ให้พวกเขาแทน เช่นผมจะบอกเขาว่า โจทย์นี้ไม่กล้าทำใช่ไหม โจทย์ต่อไปยากกว่านี้นะ ผมจะให้เขามีทางเลือกอื่น เพราะผมเข้าใจดีว่าคนแต่ละคนมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน สมมุติว่าให้เขาแต่งตัวประหลาดประหลาดบางคนก็อาจจะรับไม่ได้ และผมก็ไม่สามารถบังคับเขาได้ด้วย ผมเลยไม่อยากบังคับใคร และถ้าลองคิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา คือจู่ๆมีอาจารย์มาสั่งให้ผมแต่งตัวเป็นกระเทย แล้วยังให้ออกมาแสดงหน้าห้องเรียน ผมก็คงจะเกลียดอาจารย์คนนั้นเหมือนกัน อีกอย่างคือผมมักได้ยินคำถามจากนักศึกษาเป็นประจำว่าทำไมอาจารย์ไม่ทำก่อนล่ะ ดังนั้นเวลาสอนผมจะเริ่มต้นแสดงตามโจทย์ให้นักศึกษาเห็นเป็นตัวอย่างก่อนทุกครั้ง และเมื่อนักศึกษาเห็นว่าผมสามารถทำได้ตามโจทย์ทุกครั้ง พวกเขาจะรู้สึกว่าขนาดอาจารย์ยังกล้าทำเลย อย่างโจทย์กำหนดให้แปลงร่างเป็นยอดมมนุษย์ ผมก็สมมุติให้ตัวเองกำลังตัดผมอยู่ในร้านตัดผม ซึ่งขณะนั้นมีโจรกระชากกระเป๋าผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้าร้าน ผมกลัวโจรจะจำหน้าได้ เลยเอาผ้าคลุมเวลาตัดผมมาคลุมหน้า คว้ากรรไกรตัดผมแล้วออกตามล่าโจร จนกลายเป็นยอดมนุษย์ช่างตัดผม หรือถ้าโจทย์กำหนดให้แสดงเป็นปีศาจ ผมก็จะเป็นคนแสดงก่อนนักศึกษา โดยสมมุติว่าตัวเองเป็นครูโรคจิตสติไม่ดีด้วยการหยิบเนคไทมาพันคอตัวเองเล่น นี่คืออุบาย หรือเรียกอย่างไพเราะเสนาะหูได้ว่า เทคนิคในการสอนแบบง่ายๆ แต่ได้ผลชะงัดหนักของผม